คลิปนี้มีการสนับสนุนการติดเหลืองจากบอทสุด genius ของ YouTube ก็ว่าจะไม่แซะแล้วนะ นี่คือเอากลับไปแก้เพื่อแซะแกเลยล่ะ YouTube เอ้ยอันหนึ่งคลิปนี้ควรจะคลอดก่อนโมโมอินะ แต่มันก็ทำไม่ได้เพราะว่าบอทของ YouTube มันง่าว ซึ่งก็สามารถสนับสนุนผมได้เช่นเคยด้วยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Character Profile ครั้งนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับกับการเล่าแบบตามใจคนดู ซึ่งในรอบนี้ก็จะเป็นของน้องงูเขียว เอ้ยไม่ใช่แมวเขียว แห่งชมรมพัฒนาเกม ชมรมที่เต็มไปด้วยความฝันจินตนาการรวมถึงความกาวด้วย Saiba Midori สาวน้อยร่างเล็กแห่งชมรมพัฒนาเกม อายุของน้องก็คือ สิบห้า ปี เกิดวันที่ แปด ธันวาคม ในส่วนความสูงของน้องจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม เซนติเมตร เรียนอยู่ชั้นปีที่หนึ่งของสถาบันมิเลเนียม ปัจจุบันน้องมิโดริเป็น artwork ของชมรมพัฒนาเกม ซึ่งเป็นชมรมที่มีแต่เด็กปีหนึ่งล้วนๆ ในส่วนของบุคลิก มิโดริเป็นสาวน้อยที่ค่อนข้างสงบเสงี่ยม พูดน้อย ใช้หลักเหตุและผลในการดำเนินชีวิต เป็นสาวน้อยที่มีความหลงใหลในมนต์เสน่ห์ของเกม แน่นอนว่าเรื่องนี้นั้นก็ไม่ต่างจากสมาชิกคนอื่นของชมรม แต่ก็เป็นสาวน้อยที่มองโลกในแง่ร้ายพอสมควร มิโดริจะมีนิสัยที่ทำอะไรเป็นแบบเป็นแผนมากกว่าโมโมอิที่เป็นพี่สาว นอกจากนั้นก็เป็นคนที่รอบคอบกว่าด้วย ดังนั้นเธอจึงมักจะวางแผนเอาไว้ก่อนที่จะทำเสมอ รวมถึงเรื่องที่แอบทำลับหลังเพื่อนๆด้วยล่ะนะ สิ่งที่เหมือนกันของพี่น้องคู่นี้ก็คือ พวกเธอเป็นพวกที่ไม่ยอมแพ้เรื่องเกม ไม่ว่าจะแพ้สักกี่หนเชื่อเถอะน้องแกไม่ยอมตัดใจง่ายๆอย่างแน่นอน มิโดริเป็นสาวน้อยที่ค่อนข้างจริงจังต่อหน้าที่ ดังนั้นเธอจึงเป็นพวกที่พอกความเครียดได้ง่าย โดยเฉพาะตอนที่คิดไอเดียต่างๆไม่ออก ถึงแม้ว่าเธอจะเป็นสาวน้อยที่สงบเสงี่ยม แต่เธอก็สามารถแสดงอารมณ์ออกมาได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะตอนที่โกรธตื่นเต้นหรือสิ้นหวัง เอาจริงๆ เรื่องอารมณ์เดือดของน้องแมวเขียวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาจากผู้เป็นพี่อย่างโมโมอิ มิโดริจัดว่าเป็นคนที่มีความแข็งแรงมากกว่ามาตรฐานของเด็กมิเลเนียมพอสมควร แต่ก็ไม่ได้สูงกว่ากันมากนะ ส่วนสาเหตุก็คือพวกน้องน่ะชอบคลุกอยู่กับหน้าจอ ในส่วนของความสามารถในการต่อสู้ แม้ว่าตัวมิโดริจะเก่งกว่าเด็กทั่วไปพอสมควร แต่นั่นก็ไม่ได้ห่างกันมากมาย ก็เด็กปีหนึ่งนี่เนาะ แต่ถ้าพูดถึงน้องแกเนี่ยต้องพูดถึงความสามารถพิเศษของน้องแกด้วย นั่นก็คือการต่อสู้ร่วมกับโมโมอิที่เป็นพี่สาว อันนี้จะเรียกว่าลุมก็ได้แต่มันมีความแตกต่างอยู่ การลุมมันก็คือหนึ่งบวกหนึ่งซึ่งมันเท่ากับสองนั่นเอง แต่ในกรณีของฝาแฝดไซบะคู่นี้ เธอสามารถทำงานร่วมกันได้ เสมือนว่าเป็นคนคนเดียวกันเลย ซึ่งมันเป็นการทำงานประสานกันอย่างสมบูรณ์แบบโดยไม่ต้องวางแผนอะไรให้ยุ่งยาก นั่นก็เพราะว่าต่างฝ่ายต่างรู้ว่าอีกฝ่ายต้องการจะทำอะไร เพราะงั้นสำหรับทั้งคู่หนึ่งบวกหนึ่งจึงไม่เท่ากับสอง ถึงเราจะไม่รู้ว่ารวมกันแล้วเก่งขึ้นประมาณไหน แต่อาซึนะก็ยังบอกเองเลยว่ามันเป็นเรื่องยากที่คนสองคนจะทำงานประสานกันให้เต็มประสิทธิภาพเท่าสองคนนี้ และนี่ก็คือความยอดเยี่ยมอีกอย่างหนึ่งของคู่แฝดไซบะ มาพูดถึงอาวุธประจำตัวของน้องมิโดริกันบ้าง น้องมิโดรินั้นจะใช้ปืน Heckler and Koch จี สาม เอส จี หนึ่ง เป็นอาวุธประจำกาย ปืนนี้ถูกจัดอยู่ในประเภท Marksman Rifle นะครับ ก็ในเมื่อเป็นชมรมเกมแล้วนะ เราก็มาพูดถึงแนวเกมที่มิโดริจังชื่นชอบ มิโดริจังนั้นชื่นชอบเกมแนว casual แก้ปริศนาเกมปิโยปิโย แต่เกมแอคชั่นเนี่ยจะเป็นเกมที่น้องไม่ถนัดและก็สามารถทำให้เธอหัวร้อนได้ง่ายๆด้วย ในส่วนที่มิโดริเกลียดนอกจากความพ่ายแพ้ในเกมแล้วก็คือการแก้งาน แต่สิ่งที่เกลียดมากที่สุดก็คือพวกเกรียนเมอร์ ก็หมายถึงพวกเล่นเกมเพื่อเกรียนชาวบ้านอะไรนะ เห็นว่าน้องใจเย็นแบบนี้แต่เวลาที่น้องเห็นพวกเกรียนเมอร์แล้วจะเกิดอาการคันไม้คันมือ อยากจะเอาปืนยิงหัวให้เกรียนแตกซะตรงนั้น ก็เป็นความเกลียดส่วนตัวของน้องแกแล้วนะ ในส่วนงานที่ตัวมิโดริทำก็คืองานออกแบบ artwork และ character design ให้กับทีม ซึ่งงานของน้องแกก็หนักพอๆกับหัวหน้าทีมอย่างยูสุเลยทีเดียว แต่นั่นก็ไม่ใช่ประเด็นที่ทำให้น้องแกต้องหัวร้อน สิ่งที่ทำให้น้องแมวเขียวนั้นโกรธมากที่สุดก็คือพี่สาวของตัวเองนี่แหละ ที่เจ้าตัวนึกจะใส่ไอเดียอะไรลงไปก็ใส่ลงดื้อๆแบบไม่ปรึกษากันสักคำ และการทะเลาะกันของพี่น้องคู่นี้ก็เกิดขึ้นเป็นประจำ ราวกับว่ามันเป็นเรื่องปกติของชมรมไปแล้ว มันเป็นการดวลกันระหว่างเหตุผลและจินตนาการ เป็นความต่างแบบสุดขั้วที่มุ่งไปคนละทิศกันเลย แต่เชื่อไหมว่าจินตนาการกับความสมเหตุสมผลเรานั้น มักจะถูกร้อยเรียงลงในเกมที่ถูกสร้างจากชมรมพัฒนาเกมนี้เอง และสิ่งที่น้องมิโดริยอมให้ไม่ได้ง่ายๆก็คือ อย่ามาเปลี่ยนเนื้อเรื่องกระทันหันสิพี่สาว ทางด้านความสัมพันธ์น้องมิโดริเนี่ยไม่ค่อยมีความสัมพันธ์กับคนนอกชมรมมากเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวน้องเป็นคนเงียบๆด้วย หรือไม่ก็อาจจะกำลังปั่นงานอยู่พอโดนยายพี่สาวตัวดียัดเยียดจินตนาการของตัวเองลงไปในผลงานที่เธอทำเสร็จแล้ว ในส่วนของโมโมอิก็จัดว่าเป็นคนที่มีความสัมพันธ์กับน้องมิโดริมากที่สุด ก็แง่ละเป็นฝาแฝดกันนี่นา แม้ว่าทั้งสองจะเป็นคู่แฝดที่มีอายุต่างกันไม่กี่นาที แต่นิสัยก็ต่างกันสุดขั้ว พูดง่ายๆก็คือโมโมอิเป็นสาวน้อยที่มีความร่าเริงและเป็นมิตรสูงกว่ามิโดริ การมองโลกในแง่ดีของเธอก็มักจะเป็นสิ่งที่ชี้นำให้พวกเธอไปเจอเหตุการณ์ต่างๆอยู่เสมอ ทั้งคู่เนี่ยมีความเห็นที่แตกต่างกันโดยเฉพาะในเรื่องงาน แต่ก็เป็นพี่น้องที่รักกันดี แน่นอนว่าเมื่อโมโมอิบาดเจ็บ ก็เป็นเรื่องที่ทำให้น้องสาวอย่างมิโดรินั้นทุกข์ใจไม่น้อย แต่ที่แน่ๆก็คือน้องแกจะไม่บอกเรื่องนี้กับพี่สาวเองตรงๆเด็ดขาด แต่ถ้าถามว่าเรื่องไหนที่มิโดริอยากจะหวดพี่สาวมากที่สุด ก็จะเป็นเรื่องความรับผิดชอบแหละ มีที่ไหนทั้งๆที่ตัวเองมีหน้าที่ต้องเข้าไปประชุมแท้ๆแต่กลับมาโดนประชุมเพราะว่าเกมมันมีดับคูณสอง ถึงจะเป็นพี่น้องกันแต่มันก็มีสิ่งที่ยอมให้กันไม่ได้ และเมื่อแนวคิดทั้งสองมันสวนทางกัน มันก็มักจะจบลงที่การดวลด้วยเกมเพื่อพิสูจน์ว่าความคิดของใครเป็นผู้ที่ถูกต้อง ดังคำพูดที่ว่าผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนั้นจะถูกจารึกว่าเป็นผู้ที่ถูกต้อง แต่นั่นต้องไม่รวมน้องยูสุที่เป็นหัวหน้าชมรมนะ ในส่วนของยูสุ ยูสุเนี่ยเป็นหัวหน้าชมรมที่มีหน้าที่หลายตำแหน่ง สาเหตุก็คืองานในบางส่วนนั้นตัวเธอเคยทำมาด้วยตัวเองแล้ว ตัวเธอก็เลยสามารถให้คำปรึกษาและแนะนำ อีกทั้งเจ้าตัวก็ยังสามารถทำงานในส่วนของคนอื่นได้ ในกรณีที่คนคนนั้นไม่ว่าง ก็ยกเว้นแค่การเข้าประชุมละนะ ในส่วนของบุคลิกเนี่ยหากเราบอกว่ามิโดริเป็นคนขี้อายแล้วล่ะก็ยูสุก็คือขั้นสุดของความขี้อายที่แถมความขี้กลัวเข้าไปด้วยและเอาเข้าจริงแม้ว่าพวกเธอจะรู้ว่ายูสุเป็นเกมเมอร์ที่เก่งมากแต่เธอก็ไม่รู้เลยว่ายูสุนั้นเป็นเกมเมอร์ตำนานเมืองมารู้อีกทีก็เลยอดภาคภูมิใจไม่ได้ที่พวกเธอรู้จักคนดังซึ่งนั่นไม่ใช่ความต้องการของตัวน้องยูสุเลยแต่ก่อนหน้านั้นน้องก็ควรจะไปช่วยหัวหน้าของน้องก่อนนะ ในส่วนของน้องอลิสึน้องอลิสึเนี่ยเป็นเพื่อนคนสำคัญของมิโดริและโมโมอิด้วยเหตุผลที่ว่าทั้งหมดช่วยกันฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันอย่างมากมายสายสัมพันธ์ของพวกเธอก็เลยแน่นแฟ้นกว่าสิ่งใดความผูกพันที่มีให้กันนั้นมันมากพอที่จะทำให้เด็กขี้อายอย่างมิโดริต่อสู้เพื่อเพื่อนได้เลยล่ะนะความรู้สึกของน้องอลิสึมันก็เป็นเช่นเดียวกันนั่นแหละเธอไม่สามารถทนดูเพื่อนๆบาดเจ็บและเสียใจได้และหากมีปัญหาใดๆมากล้ำกลายน้องอลิสึจะไม่ดูดายพวกพ้องอย่างเด็ดขาดนั่นก็เพราะเหล่าตัวเอกในเกมแฟนตาซีทั้งหลายนั้นไม่มีคนไหนที่ทอดทิ้งพวกพ้องเลยนี่นา ถึงจะบอกว่าเป็นแมวเขียวแต่จริงๆแล้วก็คืองูเขียวหางไหม้ Saiba Midori เป็น character น้องสาวที่ดูเรียบร้อยและขี้อายแต่รู้หรือเปล่าว่าน้องแกเป็นคนที่ซุ่มเงียบเห็นเงียบๆแบบนี้แอบร้ายนะเรานั่นก็เพราะว่าตัวเธอวางแผนจะแอบกินเซนเซแน่นอนว่าเธอไม่ได้บอกความรู้สึกนี้กับใครอีกด้วยประมาณเป็นคำพูดที่ว่าหนูขอแอบกินเงียบๆนะคะประมาณนั้นน่ะแหละก็สำหรับคนที่คิดว่าผมใส่ร้ายอันนี้ก็ไม่ได้มโนตามโดจินนะถ้าอยากรู้เนื้อหานี้เราสามารถดูได้จากเนื้อหาความสัมพันธ์ของน้องงูเขียวในบทที่สองเลยแล้วจะได้รู้ว่านี่ไม่ใช่แมวแต่เป็นงูถึงจะเป็นแค่งูเขียวหางไหม้ก็เถอะในเนื้อเรื่องบทนั้นตัวน้องมิโดริได้วางแผนเอาไว้อย่างเสร็จสรรพตั้งแต่เลือกงานที่จะไปเตรียมอาหารเอาไว้ทานเตรียมน้ำเอาไว้ดื่มเตรียมสมุดวาดภาพสำหรับเขียนไอเดียรวมถึงวางแผนโจมตีบอสใน dungeon ซึ่งไอแผนตีบอสใน dungeon ก็คิดเอาเองว่าบอสตัวนั้นคืออะไรแต่บอกไปให้หน่อยเลยว่า dungeon ก็คือหอนิทรรศการ artwork นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็เหลือแค่เพียงหาบรรยากาศมาเหมาะเท่านั้นก็ในนิทรรศการนี้ก็เป็นแหล่งรวมงาน artwork ต่างๆของเหล่าศิลปินเอาไว้ ซึ่งมันเป็นแหล่งรวมแรงดลบันดาลใจให้กับ artwork มือใหม่อย่างเธอได้เป็นอย่างดีแน่นอนว่าตัวมิโดรินั้นชอบงานแบบนี้มากเธอรู้จักทั้งผลงานและก็ชื่อของเจ้าของผลงานด้วยแต่ก็นะน้องงูเขียววางแผนใช้การเดทครั้งนี้แสดงความเป็นผู้ใหญ่ให้เซนเซได้เห็นส่วนไอการมาหาแรงดลบันดาลใจนั้นมันแค่ของแถมนั่นแหละน่าเสียดายที่วางแผนมาซะดิบดีแต่มันจะตกม้าตายเพราะว่างานนี้ดันมี artwork ที่มิโดริจังนั้นชื่นชอบมากเป็นพิเศษเธอที่ตื่นเต้นเกินไปเลยลืมแผนที่วางเอาไว้จนหมดสิ้นโดยการเผลอดูงานพร้อมร่ายยาวเกี่ยวกับผลงานราวนี้อย่างสนุกปากกระทั่งหมดเวลาของนิทรรศการ เอาเฮ้ยแผนที่วางไว้ก็พังไงถามได้ ด้วยเหตุนี้แผนของน้องงูเขียวก็เลยพังไปตามระเบียบ ท้ายสุดจึงทำได้แค่เจ็บใจในความผิดพลาดของตัวเองที่ทำให้แผนที่วางไว้พังไม่เป็นท่า บ้าเอ้ยพอความตื่นเต้นแต่ผิดแผนไปหมดเลย สาวน้อยใน headphone หูแมวโกรธตัวเองที่ทำแผนพัง แต่แผนการนี้ก็เหมือนกับเกมเกมหนึ่งนั่นแหละ แม้ว่าแพ้แต่ก็ยังมี continue และนั่นเป็นเหตุผลที่จะทำให้ตัวเธอไม่ตัดใจยอมแพ้เกมนี้อย่างแน่นอน ด้วยศักดิ์ศรีของเกมเมอร์และสาวน้อยเธอจะไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาด สำหรับเรื่องราวของสาวน้อยเกมเมอร์แห่งชมรมพัฒนาเกมอย่าง Saiba Midori ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เรื่องราวของเธอในอนาคตหากมีเพิ่มเติมเราก็จะมาเพิ่มเติมให้ให้ในตอนนั้นก็แล้วกันนะครับ ในวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละสำหรับครั้งหน้าจะเป็นของพี่สาวอย่างโมโมอิที่เราจะมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ส่วนคลิปในวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้แหละ สวัสดีจ้า